โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันที่สี่ของสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆยังเรียนรู้หน่วยวันสำคัญของไทยค่ะ วันนี้แม่ติ๊กจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องวันสำคัญทางศาสนา ชาวพุทธควรปฏิบัติตนอย่างไรนะลูกนะ เด็กๆจะได้คำตอบ จากเพลงนี้ถ้าตั้งใจฟังตั้งใจดูค่ะ เพลงมาฆบูชาค่ะ พร้อมแล้วคะหนึ่งสองสามมาฆมาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกันพันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์ ในเพลงนี้เด็กๆได้รู้จักวันสำคัญทางศาสนาพุทธของเราคือวันอะไรลูกมีใครได้ไหมคะติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องค่ะหลายคนตอบได้จากเพลงลูกเพลงวันมาฆบูชาค่ะวันมาฆบูชาตรงกับวันอะไรมีความสำคัญอย่างไรตามแม่ติ๊กเลยลูกวันมาฆบูชาอยู่นี่ลูกตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามลูกมีความสำคัญอย่างไรเป็นวันที่พระพุทธเจ้าของเราลูกแสดงพระโอวาปาติโมกข์ค่ะต่อไปลูกวันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกลูกเป็นวันที่พระพุทธเจ้าของเราลูกนะเป็นวันคล้ายลูกประสูติคือเกิดตรัสรู้คือ การแจ่มแจ้งในธรรมะลูกและก็ปรินิพพานก็คือท่าของเราคือท่านตายนะลูกนะต่อไปวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดลูกเป็นความสำคัญอย่างไรเป็นวันพุทธเจ้าของเราลูกทรงแสดงพระปฐมเทศนาเป็นครั้งแรกค่ะ ทราบไปแล้วนะลูกนะวันสำคัญอย่างนี้เราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องปฏิบัติอะไรบ้างลูกตามแม่ติ๊กมาเด็กๆดูภาพนี้จำได้ไหมลูกก็คือ การนั่งสมาธิค่ะลูกเด็กๆนั่งสมาธิได้รู้ตามรู้ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกของเราเมื่อเรานั่งสมาธิแล้วเราทำผิดศีลห้าไหมลูกไม่ผิดแน่นอนศีลห้ามีอะไรบ้างลูกข้อที่หนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ลูกข้อที่สองเว้นจากการลักทรัพย์ ข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกามนะลูกนะศีลข้อที่สี่เว้นจากการพูดเท็จ และศีลข้อที่ห้าคือเว้นจากการดื่มสุราเมลัยค่ะเด็กๆทำได้ไหมลูกเด็กทำได้อยู่แล้วนะคะคุณเก่งนะและต่อไปอย่าลืม สำคัญมากเช่นกันลูกเราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องทำหน้าที่ในการในลูกสืบทอดนะนะศาสนาของเราก็มีพระสงฆ์ลูกเราก็ต้องทำบุญตักบาตรตอนเช้าใช่ไหมลูกพระสงฆ์ของเรามีโอกาสช่วงบ่ายๆสายๆก็ไปฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าของเรานะลูกนะเด็กอย่าลืมนะลูกนะวันสำคัญไปกันได้นะคะต่อไปค่ะมารับการบ้านกับ teacher ของเราวันนี้วิชาอะไรพบกับ teacher เลยค่ะ
For today, activities. We will go into work on three pages. First one, page thirteen. It says here, circle the animals that have wings. What are those animals that can fly because they have wings? Circle. Try to distinguish and check the animals. Circle with wings.
เด็กๆจ๋าการบ้านของ teacher เรานะลูกนะวันนี้ให้วงกลมสัตว์ที่มีปีกอุ้ยหลายคนยิ้มได้เลยบางคนยิ้มได้รู้กันแล้วใช่ไหมลูกเยี่ยมมากๆนะคะระบายสีสัตว์ที่มีปีกแค่นั้นนะลูกนะอย่าลืมชื่อและชั้นด้วยค่ะหน้าต่อไปค่ะ
Okay, the next page to learn. It says here, cross out the wild animals and circle the pets. Wild animals, the animals that live in the jungle, in the forest, outside the house. And the pets, the one that we take care in the house. Circle the pets, cross out the wild animals.
หน้านี้นะคะเด็กๆกากบาททับสัตว์ป่าลูกที่อยู่ในป่าในลูกในป่าลึกๆเลยนะคะและก็วงกลมสัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่ที่บ้านโอเคไหมคะหลายๆคนได้แล้วนะคะอย่าลืมระบายสีทุกภาพชื่อและชั้นด้วยค่ะ
And the last page to work on, circle the picture facing front and cross out facing back. So it's the opposite. If it's facing front, circle. If it's facing back, cross out.
หน้านี้คำสั่งคือวงกลมลูกภาพที่หันหน้าไปด้านหน้า แล้วก็กากบาททับภาพที่ด้านหลังให้เรา ได้หลายคนได้นะลูกนะ ระบายสีภาพด้วยนะคะ คู่กันสีเดียวกันนะลูกนะ สีเดียวกันนะคะ เพราะเขาเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อและชั้นให้เรียบร้อย เสร็จแล้วใส่ในกระเป๋าให้เรียบร้อย เพื่อมาส่ง teacher และแม่ติ๊กค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งด้วยค่ะ แม่ติ๊กและ teacher ไปก่อน สวัสดีค่ะ